ในภาพใหญ่เนี่ยกกต.ก็ถูกตั้งคำถามในเรื่องของการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้และจนถึงขณะนี้เนี่ยคะแนนก็ยังออกมาอยู่ที่ 94-95% และกกต.ก็ไม่อยากที่จะให้มีการอ้างอิงด้วยนักวิชาการมีการจี้ให้กกต.เร่งแก้ไขปัญหาบัตรเขย่งนะครับรวมไปถึงข้อสงสัยต่างๆแล้วก็ชี้ว่าประชาชนนั้นสามารถที่จะ ฟ้องต่อกกต.ได้ไปฟังประเด็นนี้จากอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลกันครับ
ถ้ากกต.ไม่ทำอะไรให้คนหายสงสัยคนจะไปร้องศาลอาญาถ้าหากว่า
ครับ
เห็นว่าการเลือกตั้งมีปัญหา นะครับก็ต้อง ใช้กลไกที่เรียกว่าคัดค้านการเลือกตั้ง นะครับคือคัดค้านไปที่ กกต.เขต
ครับ
กกต.เขตก็ส่งมากกต.ส่วนกลางกกต.ส่วนกลางเนี่ยเห็นว่ามีมูลก็ส่งฟ้องต่อศาลฎีกา ซึ่งปลายทางคือถ้าเกิดไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมจริงก็สั่งเลือกตั้งใหม่ ไม่ใช่แค่นับใหม่นะครับสั่งเลือกตั้งใหม่เลย นะครับแต่ว่า ถ้ากกต.ไม่ส่งไปให้ศาลฎีกามันก็จะเหมือนกับเรื่องฮั้วสวศาลฎีกาเนี่ยปกติก็เป็นเขตๆไป
ครับ
นะครับแต่การกระทำในแบบที่เรียกว่ามันกระทบทั้งประเทศเนี่ย มันยังไง อันนี้ก็จะเป็นความ ยุ่งยากซับซ้อนอยู่นะครับว่าตกลง ศาลไหน
ศาลไหนกันแน่
แล้วถ้าศาลต่างๆเกิดพิพากษา แตกต่างกันเนี่ย มันจะเป็นยังไง
ตอนนี้น้ำหนักของข่าวเนี่ยมันไปอยู่ที่เรื่อง QR code ว่ารับไม่รับนะครับย้ำกันอีกทีหนึ่งว่าเรื่องของการขนย้ายหีบเรื่องของการ มีบางหีบบางกล่องที่ไม่มีการรัด cable tie เรื่องของเอกสารที่มีการขาดคะแนนที่เจออยู่บนถังขยะมันมีภาพปรากฏอยู่นี่คือยังคงเป็นประเด็นที่ค้างที่คากันอยู่นะครับขณะเดียวกันครับวันนี้นักวิชาการอิสระคุณสรินีอาชวนันตกุลก็โพสต์ Facebook นะครับเรื่องการตรวจสอบบัตรเขย่งที่เขต 3 จังหวัดแพร่ ข้อมูลรายหน่วยทั้งหมด 270 หน่วยรวมคณะกรรมการนับบัตรนอกเขตและนอกราช 11 ชุดโดยรวมเนี่ยไม่มีการเขย่งทั้ง 2 บัตร จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์สสเขตและจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกสสบัญชีรายชื่อมีจำนวนเท่ากันเช่นเดียวกับใบสรุปคะแนน 5/18 หน้าหน่วยแปลว่าปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นที่ต้นน้ำนั่นคือการทำงานของกปน.ที่หน่วยเลือกตั้งไม่ใช่ปัญหา แต่เป็นไปไม่ได้และเป็นไปไม่ได้ที่ผลเขย่ง 11,036 ใบจะมาจากข้อมูลหน่วยเลือกตั้ง ที่เหลือเพียง 14 หน่วยในตำบลห้วยอ้อ อำเภอลองทั้งหมดเช่นเดียวกันเมื่อคะแนนเขย่งไม่ได้มาจากต้นทางจึงเป็นไปได้ว่า โอกาสที่จะเกิดคะแนนเขย่งมาจากกกต.อำเภอเปลี่ยนตัวเลขกปน.ประจำหน่วยแต่ละหน่วยรายงานเข้ามาในระบบ ECT Score หรือกกต.จังหวัดเปลี่ยนตัวเลขกกต.อำเภอหรือกกต.ส่วนกลางเปลี่ยนตัวเลขแสดงผลบนเว็บ และไม่ว่าจะเกิดปัญหาที่จุดไหนข้อเรียกร้องให้มีการสอบสวนเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนโดยเชื่อว่าการนับคะแนนใหม่อาจจะไม่ได้แก้ไขปัญหานี้ในเมื่อปัญหาไม่ได้เกิดขึ้นที่ต้นน้ำตรงนี้ดอกจันหน่อยเพราะว่าทาง ไอลอเขามีการตั้งข้อสังเกตครับว่าไอ้ห้องที่เขาเรียกว่าห้องแห่งความลับเนี่ยแหละทำงานกันยังไงแบบไหนถ้าเราทำความเข้าใจง่ายๆก็คือว่าในแต่ละหน่วยเวลาเขาส่งตัวเลขมาเนี่ยห้องตรงนี้ก็จะเป็นการเก็บรวบรวมเข้ามาบวกลบคูณหารเผื่อเหลือเผื่อขาดก่อนที่จะป้อนเข้าไปในระบบถ้าเช็คอย่างเดียวแล้วทำไปตามนั้นแล้วถึงเวลามีปัญหาให้แต่ละหน่วยไปเช็คกันอันนั้นไม่มีปัญหาแต่ห้องนี้ถูกตั้งคำถามเหมือนคุณสลินีเนี่ยแหละว่าเอ๊ะถ้ามันไม่ได้มาจากหน่วยมันจะเกิดขึ้นจากกระบวนการหรือขั้นตอนตรงนี้หรือเปล่า ขณะเดียวกันครับนักวิชาการก็บอกว่าในอดีตกกต.เนี่ยเคยมีกกต.ถูกจำคุกข้อหาเอื้อประโยชน์ให้พรรคการเมือง3คนได้แก่พลตำรวจเอกวาสนาเพิ่มลาภนายปริญญานาคชตรีนายวีรชัยแนวบุญเนียนข้อหาเอื้อประโยชน์ให้ครับพรรคการเมืองในสมัยรัฐบาลไทยรักไทยเนื่องจากมีการจัดการเลือกตั้งใหม่ในเขตเลือกตั้งที่มีผู้สมัครเพียงรายเดียวและได้คะแนนไม่ถึงเกณฑ์ 20% ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตนั้นๆครับ